สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนพบกับผมนายเล็กสบาย CH หน้าตาผมก็เป็นอย่างนี้แหละครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาพาทัวร์วัดป่าเขาพุวนาราม ซึ่งผมจะมีไกด์ท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งท่านเป็นลูกศิษย์ของวัดนี้ ผมมีคำเรียกติดตลกของเพื่อนคนนี้ว่าทิดเลิฟสายเขียวนะครับ หน้าตาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเพื่อนๆไปติดตามชมกันครับผมกล้องหันมองหน่อยเชิญครับเชิญครับทางนี้อ่า
ครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมเป็นแขกรับเชิญของช่อง นายเล็กสบาย CH นะครับผม วันนี้ผมจะนำทุกทุกคนมาเที่ยว ชมบรรยากาศภายในวัดป่าเขาพุวนารามกัน ซึ่งผมได้เป็นศิษย์ ของวัดแห่งนี้ ผมจะพาไปเที่ยวในไปชมบรรยากาศภายในวัดกัน ติดตามชมนะครับ ก็อ่าลำดับแรกครับผมจะนำพา ท่านนะครับ ไป ศาลาฉัน ของนะครับผมว่าท่าน ภารกิจของท่านหรือว่าเวลาฉันข้าว เวลาญาติโยมมาศาลานั้นเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพา ทุกคนเข้าไปดูข้างในกันครับเชิญครับเชิญเข้ามาครับศาลานี้ก็เป็นศาลา ซึ่งได้บูรณะใหม่นะครับเพราะว่าแต่ก่อน อ่า ยังไม่เป็นแบบนี้นะครับเพราะว่า ได้บูรณะใหม่สร้างมาเมื่อไม่กี่ปีนะครับผม ขอเชิญเข้ามาด้านในครับมาชม กราบพระประธาน ภายในศาลานะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเปิดไฟที่ศาลากันเรียบร้อยครับแล้วก็ผมจะพาท่าน ผู้ชมทุกคนมากราบไหว้ พระพุทธรูปในศาลานะครับผม ก็ครูบาอาจารย์ครับ ก็ ด้านในก็จะมี รูปหล่อสมเด็จพระยันโตพรหมรังสีนะครับผม หัวระฆังแล้วก็มีหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ตอน
แล้วท่านก็ได้มาเป็นเจ้าวาดที่นี่
ครับผมใช่ครับ
คือสายเดียวกันครูบาอาจารย์กันมาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นสายเดียวกันคืออ่าหลวงพ่ออาจารย์โตหลวงปู่มั่น
อาสงฆ์
ตอนนี้อาสมก็เป็นที่
ใช่ไหม
อ่า พระภิกษุสงฆ์ ท่านจะต้องมาฉัน ครับผมฉันอาหารตอนเช้าเช้าเวลาญาติโยมมาถวายอาหารก็ต้อง
อืม
อ่า มาที่ศาลานี้นะครับผมแล้วก็จะมานั่งตรงนี้กัน นั่งต่อหน้าปูเสื่อปกติถ้าคนเยอะหรือว่าเทศกาล วันสำคัญสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับ อ่า เนี่ยครับ ก็จะยาวหน่อยเพราะว่าจะ ที่วัดป่าเขาพุวนารามนี้ก็จะไม่ได้ฉัน เหมือนอย่างที่วัดอื่นนะครับเพราะว่าอย่างวัดอื่นจะมีฉันเพลแล้วก็จะมีฉันเป็นวงนะครับแต่ทางวัดของเรา
ถ้าฉันในบาตร
วัดป่าเขาพุฉันในบาตรนะครับผม
อ๋อ
และ อ่า พระอาจารย์พระอาจารย์สมเด็จท่านก็ไม่ได้ว่าจะ สร้างอะไรมากมายหรือว่าสวยหรูอะไรคือสร้าง อ่า พอที่ว่าไหนที่ว่าผุพังพอที่จะซ่อมแซมท่านจะเอาแค่ทำแค่พอประมาณแค่นั้นนะครับผม
นั่นคืออะไรไม่เข้าใจครับเนี่ย
ตามตัวนี้ก็คือรถนะครับรถที่ว่าเอาไว้ใส่กับข้าว เอาไว้เวลาญาติโยมใส่ข้าวถวายแด่พระภิกษุสงฆ์แล้วก็ให้พระภิกษุสงฆ์แต่ละรูปนั้นเลื่อนเป็นตามลำดับต่อไปนะครับผมเลื่อนตามตามกันมานะครับแล้วก็ตักอาหารนั้นใส่ในบาตรเลื่อนใส่ในบาตรกันนะครับผมใส่ในบาตรแต่ละองค์ก็จะเลือกฉันแบบไหน แต่ไม่มีฉันในจานไม่มีอะไรนอนฉันในบาตรนะครับ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่ ก็เป็นสายวัดป่านะก็ จะถ้าเวลาญาติโยม ถ้าเวลาญาติโยมนั้นเลื่อนรถมา ก็จะเลื่อนมาให้พระลำดับแต่ละลำดับเรียงเรียงกันต่อมาส่งกับข้าว ใส่บาตรแล้วก็ท่านก็จะฉันในบาตรกันนะครับผม
โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่าอาทิตย์เลิฟ ลูกศิษย์วัดเขาพุพาทัวร์นะฮะ ขอใช้ญาติถ่าย พระประธานศาลานะครับผม
ได้
โอ้อลามมากเลยฮะสุดยอดเลยครับเพื่อนๆ ปกติแล้ววัดอื่นๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีศาลาหรือพระประธานอารามงามตาขนาดนี้นะฮะคอยดูนะครับเพื่อนๆโอเค กล้องสิบแปดล้านซูมสี่สิบสองนะฮะสวยขนาดไหนครับผม
ครับแล้วเราก็มาถึงตรงหน้า หอระฆังและโรงย้อมนะครับผม
ว้าว
ส่วนฝั่งทางขวามือนี้ก็จะเป็นสุสานของคนจีนครับสุสานฝังศพของคนจีนก็จะติดอยู่ข้างๆวัดนะครับผมชม รอบๆบริเวณหอระฆังและก็โรงย้อมกันนะครับ
โอเคครับ
ว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
ว่าเป็นสถานที่ที่ ค่อนข้างจะนานอยู่
ขอดูโรงย้อมก่อนแล้วกันนะครับผม
ครับผม เชิญครับ
ไปดูได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ครับเชิญครับ ก็สร้างมานานแล้วนะครับ ซึ่งผมมาจำอยู่นี้ เปิดไม่ได้หรือเปล่าท่านผู้ชมทุกคน ไปชมด้านบนกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง
โอเคครับรบกวนด้วยครับผม
ปกติพระสงฆ์ก็การรวมตัวอะไรของพระสงฆ์ก็จะตีระฆังที่นี่กันนะครับด้านฝั่งทางข้ามนั่นก็จะเป็น อ่าแล้วก็นี่ครับ อ่าฝั่งตรงข้ามนั้นก็จะเป็นสุสานของคนจีนนะครับผมจะมาฝังศพ เราก็จะพาทุกคนไปชมพระอุโบสถกันภายในข้างบนนะครับผม
ขอดูขอดูสุสานหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับผม
นำเลยฮะ
ครับผม ครับและนี่ก็เป็นสุสานที่ติดอยู่ข้างๆวัดป่าเขาพุวนารามนะครับผมเป็นสุสานของคนจีนนะครับ ซึ่งได้นำมาฝังไว้นะครับผมเป็นโอ้โหเยอะมากครับ อธิบายไม่
เข้าเข้าไปดูข้างในนิดนึงครับผม
ได้ครับผมว่าได้ว่าติดกับกำแพงวัดวัดป่าเขาพุวนารามเลยนะครับ
โอเคครับผม
ก็ อ่านี่ครับผมลองชมดูนะครับ
ครับ
ว่าเยอะขนาดไหนนะครับ
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็เจอพระอาวุโสในวัดท่านหนึ่งท่านชื่อหลวงพ่อหลวงพ่อวิไล จำปาศรีนะครับ ท่านเป็นพระอาวุโสที่อยู่ที่นี่รูปหนึ่งนะครับท่านก็เป็นลูกศิษย์ หลวงพ่อ พระครูประสาทธรรมนันท์เจ้าวัดองค์ปัจจุบันหรือชื่อ ที่ชาวบ้านทั่วไปเรียกท่านว่าสั้นๆว่าหลวงพ่อ พระครูสมเด็จใช่ไหมครับ อ่าหลวงพ่อสมเด็จนะฮะ ตอนนี้ผมจะให้หลวงพ่อท่าน แนะนำอะไรรอบๆโบสถ์นิดนึงนมัสการครับ
ครับ อ่าเจริญพรโยม ก็วัดป่าเขาพุของเราก็มัน ก็สร้างมานานแล้วเป็นสถานที่น่าท่องเที่ยวน่าเคารพบูชา ถ้าใครแวะผ่านไปผ่านมาก็ขึ้นมาเที่ยวบนเขาเนี่ย ตรงนี้จะมี ขึ้นจากทางขึ้นโบสถ์จะเป็น มีพระประจำวันประจำเดือนประจำปีบูชาได้ มามาคารบูชาเคารพบูชาดอกไม้ธูปเทียน ก็ขึ้นแล้วก็ ข้างในโบสถ์เดี๋ยวอาตมาจะพาเขาไปชมในโบสถ์แล้วก็จะไปดูผลิตภัณฑ์สถานของหลวงปู่ชัยที่ท่านก่อสร้างวัดนี่ขึ้นมา หลวงปู่ชัย ก็ศิษย์รุ่นเดียวกับ หลวงปู่มั่น ที่ท่านสร้างมาจากจากวัดป่าพงจังหวัดสกลนคร สาขาเดียวกัน
ครับผม ครับ
เป็นสาขา ปฏิบัติ
ว่าแต่วัดนี้บรรยากาศดีมากนะครับหลวงพ่อ
ดีดีมากเพราะตอนเช้านี่ได้ยินเสียงไก่ป่าไก่อะไรขัน
ครับ
ตอนเช้าบรรยากาศดีมากแล้วจะมี วิวชมทิวทัศน์ถ้ามาตอนเช้า จะมี เหมือนทะเลหมอกมองจากข้างบนลงไปจะเป็นอ่างน้ำบางพระ
ครับ เราดูพื้นใต้พื้นหลวงพ่อรู้สึกว่ามอสที่ขึ้นตามพื้นเนี่ยโอ้สวยงามมากครับ
ตอนนี้มันเป็น
ว้าว
คล้ายน้ำเกิดธรรมชาติไม่ไม่ลื่นพวกนี้จะไม่ลื่น
ครับ ครับ
มันมันไม่ใช่คราบคราบมัน
ครับ
พวกนี้มันจะซึมลงไป
ครับ
Okay.
ข้างล่าง
โอเคครับ หลวงพ่อพาทัวร์ต่อเลยครับ
นี่นาโนมก็เป็นสถานที่จะเข้าประตูโบสถ์จะมีหลวงพ่อ หลายๆองค์ทั้งชินราชทั้งหลวงพ่อโตทั้ง เดี๋ยวจะเข้าไป ในโบสถ์จะไปชมบรรยากาศในโบสถ์น่าดูมากเย็นลมเย็นเพราะข้างบนนี้จะเป็น วัดเราอยู่ระหว่างกลางเขา
ครับผม
กลางเขาข้างบนจะ
ครับ
เป็นนก พวกสัตว์ป่านานาชนิดนะ
ครับผม
อยู่แต่ไม่มีอันตรายไม่ทำอันตราย
ครับผม
มาดูบรรยากาศถ่ายรูปชมวิวได้อันนี้นะ โบสถ์เข้ามาก็สร้างตั้งแต่หลวงปู่ชัยขึ้นมาจนถึง พระธนาจารย์ ของอาตมาเองแหละเป็น ผู้ที่ฝังลูกนิมิตสร้างเสร็จเมื่อพศฝังลูกนิมิตเมื่อพศสองพัน
ครับ ห้าร้อย
ห้าร้อยห้าสิบสาม
ห้าสิบสามใช่ไหมฮะ อ๋อโอเคครับ
เนี่ย ฝังลูกนิมิตเสร็จแล้ว มันบรรยากาศนี่ตอนเช้าตอนเย็นก็จะเป็นวิวธรรมชาติเดี๋ยว ไปดูในโบสถ์ก่อนไหว้พระพุทธชินราช
ครับ
องค์สวยที่สุดในจังหวัดชล
ครับผม
กราบหลวงพ่อกราบพระพุทธชินราชแล้วตรงข้างหลังก็เป็น ใช่
อ๋อ นี่คือด้านหลังใช่ไหมฮะ
คือเจ้า ที่สร้างขึ้นมา
ครับ
หลวงปู่มั่น
ครับ ครับ
แล้ว
โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตกับหลวงพ่อชินราชพระประธานในโบสถ์ก่อนนะครับ หลวงพ่อเพื่อให้เกียรติหลวงพ่อด้วย แล้วก็ให้เกียรติวัดด้วยนะฮะ เคารพสถานที่ด้วยนะครับผม ขออนุญาต stop คลิปวิดีโอสักครู่ครับผม
นี่ก็เป็นบรรยากาศใน อุโบสถของวัดป่าเขาพุ
ครับ
ก็
วิวสวยมาก
จะมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย มา คารวะหลวง พ่อ พระพุทธรูปของพระชินราช
ครับ
ที่สวยสวยมากเลย
ครับ
แล้ว มากราบไหว้ได้ถ้ามาเที่ยวมาอะไรก็ขึ้นมากราบไหว้พระชินราชแล้วก็ ไหว้หลวงปู่ชัย เดี๋ยวพอไหว้คนนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมาจะพาไปชม รูปปั้นเหมือนของหลวงปู่ชัย
โอเคครับ เดี๋ยวงั้นผมขออนุญาตดูรูปในโบสถ์สักแป๊บได้ไหมหลวงพ่อ
ได้ได้
แล้วก่อนหลังจากนั้นก็รบกวนหลวงพ่อพาชมหน่อย
ได้
นะครับผม
อ่า อ่าเจริญพรโยมอีกครั้งนะ ก็ชมข้างในโบสถ์ อุโบสถแล้วก็อาตมาจะพาไปชม ที่ตั้งรูปของหลวงปู่ชัยแปลก แล้วจะขึ้นพาไปชมวิว
ครับ ครับ
เป็นรูปยืน ของหลวงปู่ชัย ที่ท่านสร้างขึ้นมา
ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกราบลา นมัสการหลวงพ่อชินราชได้โบสถ์ก่อนแล้วกันแล้วค่อยไปนะฮะ
อ้าวเจริญพรเจริญพร
อ่าทิดเลิฟอยู่ไหนทิดเลิฟกราบพระกันโอเคครับทิดเลิฟทิดเลิฟจะปิดไฟปิดโบสถ์ใช่ไหมครับ ก็บรรยากาศโบสถ์ดีมากเลยครับทิดเลิฟ
ครับก็ นะครับผมโบสถ์ของวัดป่าเขาพุวนารามนะครับ
โอเคเดี๋ยวหลวงพ่อวิไลนะฮะท่านจะรอนาน ฝากรบกวนด้วยครับ
อ่านี่ก็เป็นหลังอุโบสถ เราจะ ออกเอาด้านหน้าออกข้างหลังเราจะบรรยากาศดีมาก ต้นไม้นี่จะร่มเย็นมีร่มเย็นสบายหน้ามานั่งพักผ่อน มาทำบุญเนี่ย ทำบุญทำอะไรก็มานั่งตรงนี้บรรยากาศจะดีมากแล้วมองลงไปฝั่งโน้น จะเป็นสถานพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่ชัยเรา
ครับผม
แล้วมันจะเป็น ขึ้นไปข้างบนจะชมวิวสวยมากตอนเช้าไม่ต้องไปถึงเมืองเลยทะเลหมอกที่เมืองชนเราก็มี
โอเคนมัสการ
ตอนเช้า
รบกวนท่านพาชมด้วยครับ บรรยากาศสุดยอดมากครับหลวงพ่อมันธรรมชาติมากๆเลยอะ ครับ นี่ถ้าฝนตกเนี่ยคงจะเป็นอะไรที่ โหสุดยอดครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดู บนหลังคาศาลา ไม่ใช่ดาดฟ้าศาลาแปดเหลี่ยมกันต่อนะฮะ
อ่าเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ขึ้นไปชมศาลาแปดเหลี่ยมด้านบนกันนะครับผม
กับหลวงพ่อใช่ไหมครับ
ครับหลวงพ่อครับผมเดินตามหลวงพ่อกันมาเลยครับ
โอเค หลวงพ่อมีอะไรน่าชมบ้างครับ
ตอนนี้เป็น <coughs> แปดเหลี่ยม สถานที่ปั้นรูปเหมือนของหลวงปู่ชัยเราที่ยืนอยู่เนี่ย แล้วข้างล่างแล้วดูจากตรงนี้ลงไปนู่น จะเป็นวิวสวยมาก
วิวสวยมาก ครับผม
แล้วถ่ายรูปถ่ายอะไรได้เป็น ตอนเช้าก็เหมือนที่ว่าแหละ
ครับ
สวยมากเลยเป็นเหมือนทะเลหมอก ตอนเย็น
หลวงพ่อรบกวนไปอ่าด้านหน้าหน่อยได้ไหมครับ อยากเห็นว่าสวยแค่ไหน
อันนี้ก็ หลวงปู่ชัยของเราผู้ก่อตั้งสร้างวัดนี้ขึ้นมา ท่านได้มรณภาพไปนานแล้ว แต่ ด้วยลูกศิษย์ลูกหาของท่านเยอะ บารมีของท่าน ก็มีลูกศิษย์ลูกหาสานต่อต่อมาก็ พระอาจารย์หรือว่าพระครู ธรรมนันท์ ประสาทธรรมนันท์หรืออาจารย์สมเด็จ ทิติปโน เป็นผู้ก่อสร้างต่อจากหลวงปู่ชัยมา
ครับผม โอเคครับ งั้นเดี๋ยวขอดูวิวธรรมชาติหน่อยครับ หลวงพ่อกับทิดเลิฟมาบรรยายนิดนึงว่าเป็นยังไงสวยแค่ไหน
อ่าตอนนี้ ก็เราหัน หลังกลับมาก็จะได้ชมวิว เป็นธรรมชาติมีภูเขา น้ำ เป็นสระน้ำตรงนู้นแต่ข้ามออกไปอีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นทะเล
ครับ
อันนี้มองไปจะเห็นพวกเขาเขียว เขาเขียวเขาชมพู่ต่อมาถึงนู่น แล้วถ้าจะล้อมาฝั่งนี้ก็จะเป็น ท่าเรือแหลมแหลมฉบัง
โอเคครับเดี๋ยว
ดูแล้วมันจะสวยมากเลยตอนเช้านี่สวย ให้ญาติโยมมาเที่ยวชมดูแล้วจะรู้ว่าสวยไหม
ทิดเลิฟว่าไงครับผม
อ๋อบรรยากาศดีมากเลยครับผม ก็ตอนที่ผมอยู่ก็รุ่นนั้นยังยังไม่สร้างนะครับผมก็คือเพิ่งมา สร้างเมื่อไม่กี่ปีนี่เองครับแต่รู้สึกว่า
ครับ
คือสวยมากนะครับผมน่ามาท่องเที่ยวมาอ่าปฏิบัติธรรมที่วัดนี้ได้นะครับผม
ทิดเลิฟกับหลวงตานี่มากันคนละรุ่นหรือเปล่าครับ
อ่าก็ หลวงตาก่อนนะครับผมแล้วผมก็มาเจอหลวงตานะครับที่วัดนี้
หลวงตาก่อน อ่าโอเค แล้วลองถามหลวงพ่อวิไลมั่งท่านมารุ่นไหนนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนเพื่อน นิมนต์ครับ
ก็มา ครั้งแรกก็รุ่น ตั้งแต่ยังไม่ได้ฝังลูกนิมิตเลย
ครับผม
ประมาณปี
ห้าสอง
ไปไม่สี่เก้า
อ๋อ สี่เก้าใช่ไหมฮะ
ประมาณปีสี่เก้า
ครับผม
ก็เลยได้จากวัดที่ไปคือว่าไปเรื่อยๆไปหาประสบการณ์
ครับ
ธุดงค์มั่งอะไรมั่งก็เลยเพิ่งกลับมา
ครับผม
เพราะเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ ก็เลยกลับมาช่วยงาน
ครับ ครับ
แล้วก็บรรยากาศก็
อย่างที่เห็น
ดีกว่า เหมือนเดิมแต่ว่าจะดีขึ้น
ครับ
ออกมาตอนเช้านะตอนนี้มันบ่ายแล้วมันจะแดดร้อนหน่อยถ้ามาเช้าเช้านี่จะ
โอเคครับ
ดูสวยมากกับตอนเย็นประมาณห้าโมงหกโมงนี่
โอเคถ้างั้นผมขอสัมภาษณ์หลวงพ่อเพียงเท่านี้พอนะเพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะ พากกับทิดเลิฟต่อนะครับหลวงพ่อ ขอรบกวน
เจริญเจริญเจริญ
เท่านี้นะฮะ
เจริญ
เพราะว่า เดี๋ยวจะเหลือวิดีโอไว้ถ่ายอย่างอื่นบ้างเดี๋ยวจะไม่พอนะครับขอนมัสการครับ
ก็ต้องขอยุติในการนำพาทัวร์แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็
Okay.
สุดท้ายนี้ก็แล้วแต่เจ้าของคลิปนะครับเจ้าของช่องว่าจะถ่ายทำรายการต่อไปยังไง ส่วนสำหรับผมนั้นไว้เจอกันในโอกาสหน้า สวัสดีครับ
โอเคครับผมสุดท้ายนี้ผมก็ ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆในวิดีโอชุดนี้นะครับ แล้วก็ผมขอจบคลิปด้วยงานกฐินวัดป่าเขาพุวนารามสถานที่แห่งนี้นะครับผม ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ้าภาพก็ได้แก่ เจ้าของบริษัท ส่งท่อเปโตรเลียมแห่งประเทศไทยนะครับแท็บไลน์นะครับและชุมชนตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับผม เหตุที่จัดงานกฐิน เนื่องในโอกาสนี้ก็เพราะว่าหลวงพ่อเขา จัดงานกฐินเพื่อสมทบทุนสร้าง ศาลา โรงครัวนะครับ บูรณะของเก่าที่คร่ำคร่าให้กลับมามีสภาพสมบูรณ์นะครับผม ก็ถ้าใครคนไหนว่างนะครับ มีเวลาไม่ได้ไปงานกฐินวัดไหนนะครับหรือวันหยุดนะครับน่าจะเป็นวันหยุดอยู่แล้วนะครับเพราะวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม นะครับผม ก็ขออนุโมทนามาร่วมสมทบทุน สร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ของวัดป่าเขาพุวนาราม สร้างโรงครัวถวายวัดนะครับหรือร่วมงานกฐินก็แล้วแต่นะครับผมถ้ามีโอกาสนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผม ถ้าผมพูดหรือเพื่อนผมพูดหรือทีมงานผมทำผิดพลาดประการใดคือ ถ่ายทำไม่สมบูรณ์ขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ติชมกันได้นะครับผม แล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อๆไปโอกาสต่อๆไปครับผมสวัสดีครับ